แล้วก็มีชั้นมีขอบให้ทุกชั้นด้วยนะคะ แล้วก็มีขอบให้ทุกชั้นเลย กระจกนิรภัยนะคะ ถ้าพี่ๆทำร่วงหลุดมือลงมาแตกพี่ๆเขาจะร่วงเขาจะแตกเป็นเม็ดข้าวโพดกลมๆนะคะ ไม่อันตรายด้วยนะคะ พี่ๆเนาะไม่อันตรายเลย และตัวนี้นะคะกล่องใส่ผักใส่ผลไม้นะคะ ดีไซน์สวยหรูแบบนี้ไปเลยพี่แบบเงาวิบวับแบบนี้เลย นะคะ ค่ะ ตัวนี้จะสามารถใส่ผักใส่ผลไม้ได้ประมาณ 3-4 กิโลเลยพี่ๆใส่ได้เยอะมากๆ ชั้นวางข้างๆ สามารถใส่เครื่องดื่มใส่น้ำดื่มได้หมดเลยพี่ได้ใส่ได้ทุกชนิดเลยพี่ๆเนาะ เพราะว่าของเขาสูงมากๆเลยตัวนี้ และตรงนี้เขาแถมแบบที่วางไข่แบบนี้ไปให้ด้วยนะคะ6ไปตะกร้าที่2ให้นะคะพี่ เผื่อพี่ๆสนใจตะกร้าที่2กันเนาะ เอาไปฝากลูกฝากหลานฝากพ่อฝากแม่ อยู่บ้านคนเดียวนะคะ เอาตะกร้าที่2ไปได้เลยพี่ 3.2 คิว นะคะพี่นะ 3.2 คิวแบบนี้ เขาจะเรียกว่าตู้เย็นเด็กหอเนาะพี่ๆเป็นตู้เย็นเด็กหอไม่สามารถแช่น้ำดื่มแช่ขนมแช่ช็อกโกแลตแช่น้ำแข็งได้หมดเลยพี่ๆแช่สกินแคร์แช่โยเกิร์ตแช่ซิด ได้หมดเลยพี่ๆเนาะคือดีมากๆเลยเป็นตู้เย็นเด็กหอตัวนี้นะคะพี่เด็กที่แบบไม่ชอบทำกับข้าวเลยซื้อมาไว้ในตู้เย็นได้หมดเลยนะคะพี่เนาะคือดีมากๆเลยพี่ราคานี้ 2,281 บาทพี่ๆเป็นราคาที่ดีเป็นราคาที่คุ้มมากๆเนาะเป็นตู้เย็น1ประตูแบบนี้กันไปเลยพี่ๆ1ประตูแบบนี้รับประกัน10ปีนะ เหมาะสำหรับแบบอยู่แบบเด็กหอเลยพี่อยู่คนเดียวอยู่บ้านคนเดียวเอาตู้เย็นตัวนี้ไปใช้ได้นะคะพี่ๆนะเอาตู้เย็นตัวนี้ไปใช้ได้เลยด้านข้างสามารถแช่น้ำดื่มแช่แบบเครื่องดื่มน้ำอัดลมได้หมดเลยนะคะแช่ผักแช่ผลไม้แช่ขนมปังนะคะ ได้หมดเลยพี่ตะกร้าที่2นะคะ 3.2 คิวคุ้มมากๆ 3.2 คิวคุ้มมากๆเลยพี่ใครจะฝากซื้อฝากลูกฝากหลานนะคะอยู่เด็กหอเป็นเด็กหอขึ้นไปเรียนใหม่อย่างเงี้ยเอาไปฝากลูกฝากหลานได้เลยเอาตะกร้าที่2ไปได้เลยนะคะพี่นะใครที่สนใจตะกร้าไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะสนใจตะกร้าไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยเป็นราคาที่คุ้มมากๆตะกร้านี้นะคะตะกร้าที่2เป็นตู้เย็นเด็กหอแบบนี้เลย 3.2 คิวนะคะตู้เย็น1ประตูแบบนี้ แต่ถ้าตู้เย็น2ประตูราคาไม่ถึง 4,000 เอาตะกร้าที่1ไปได้ ใครที่กำลังมองหาเนาะใครที่อยู่แบบลดให้เยอะมากๆเลยนะคะพี่ๆนะลดเยอะมากๆแล้วก็มีให้สามารถให้ผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตได้นะคะแล้วก็ผ่อนผ่าน Pay Later ได้นะคะก็เลยไม่มีเก็บเงินปลายทางมีช่องทางให้เลือกหลายช่องทางมากๆเลยนะคะพี่ดีมากๆเลยนะใครที่กำลังมองหาตู้เย็นอยู่แนะนำเลยค่ะพี่แนะนำมากๆใครที่กำลังมองหาอยู่นะ และตัวนี้แช่ของแช่น้ำดื่มได้เยอะมากๆเลยเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นตู้เย็น 3.9 คิวแบบนี้เลยพี่ๆรับประกัน10ปีเลยพี่ๆรับประกันกันยาวๆเลยนะคะ คือดีมากๆเลยนะพี่ๆใครที่อยาก ดูตัวไหนใครที่สนใจตัวไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะใครที่กำลังมองหาตู้เย็นอยู่หรือว่าใครที่กำลัง